เคล็ดลับการดูแลเบาะหนัง มีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แก้มนะคะ เจอกันอีกแล้วค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ วันนี้แก้มจะมาแนะนำวิธีการบำรุงเบาะรถของเรานะคะ โดยเฉพาะเบาะรถหนังนะคะ ตั้งแต่เริ่มใช้รถเลยค่ะ เรามาดูแลเขาตั้งแต่เริ่มต้นดีกว่าปล่อยให้เขาเป็นอะไร เป็นแตกงาใช่ไหมคะ ที่เรากังวลกันก็คือว่าเบาะหนังเก่าไปแล้วไม่บำรุงมันก็จะเป็นลายแตกงาทำให้รถเราดูไม่สวยนะคะ มาแก้มจะพา คุณผู้ชมทำเลยแล้วกันค่ะ
คลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ
เดี๋ยวแก้มแนะนำก่อนว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องใช้นะคะ ง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ มีผ้าเปียกนะคะ ผ้าเปียกสะอาดนะคะ หมาดๆนะคะ ผ้าแห้งนะคะ แปรงปัดทำความสะอาด แล้วก็ฟองน้ำผ้านะคะ แล้วก็โลชั่นบำรุงหนังโดยตรงเลยนะคะ อันนี้สูตรนี้ไม่มีซิลิโคนนะคะ การที่ไม่มีซิลิโคนก็คือเวลาที่รอยมือเราโดนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เกิดเป็นคราบที่แบบเป็นรอยมือค่ะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็มีผ้าเช็ด น้ำยาส่วนเกินนะคะ มาเดี๋ยวแก้มจะ ทำเลยแล้วกันนะคะ เริ่มต้นเหมือนเดิมค่ะ เราต้องทำความสะอาด อันนี้เป็นผ้าหมาดนะคะ อันนี้ก็คือรถใช้งานแล้วนะคะ ประมาณ เดือน 2 เดือน เดี๋ยวแก้มทำให้ดูครึ่งหนึ่งนะคะ ว่าอันนี้ยังไม่ได้โดนน้ำยาเลยนะคะ ยังไม่ได้โดนน้ำยาเลยนะคะ ก็จะเป็น แบบหมาดๆ original เขาเลยค่ะ ว่าเนี่ยถ้ายังไม่ได้บำรุงสีมันจะเป็นแบบไหน โอ้นี่ ใช้งานจริงนะคะ สกปรกจริงนะคะ ถ้าคุณลูกค้ามี เครื่องดูดฝุ่นที่สะดวกพกพาก็เอาเครื่องดูดฝุ่นเราดูดได้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เช็ดผ้าแห้งให้เขาหน่อย แก้มจะลงโลชั่นแล้วนะคะ เราก็ฉีดโลชั่นใส่ที่ ฟองน้ำผ้าของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็ทาเลยค่ะ เพราะส่วนมากแล้วปัจจุบันนี้รถยนต์ส่วนมากก็จะเป็นเบาะ พวกเบาะหนังนะคะ ก็บำรุงกันง่ายๆแบบนี้ เห็นความแตกต่างหรือยังคะ นี่ไง เราก็จะเพิ่มความชุ่มชื่นให้เขานะคะ มันก็จะดูเงา อันนี้เป็นสูตรไม่มีซิลิโคนนะคะ ไม่อันตรายนะคะ ใช้ได้ เป็นไงคะ สวยไหมคะ ง่ายๆ สีมันก็ฝั่งนี้นะคะ เราสังเกตง่ายๆเลย ฝั่งนี้มันจะดูชุ่มชื่นนะคะ ฝั่งนี้จะดูแบบแห้งๆ เหมือนผิวไม่ได้บำรุงนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแก้มมีแถมให้นิดนึงนะคะ ตรงคอนโซลก็เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เราก็บำรุงเขาได้เลยค่ะ ที่เราเห็นว่าทำไมมันเงาดำสวยจังเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็บำรุงกันง่ายๆแบบนี้ค่ะ แก้มก็จะมี อย่างเงี้ย แก้มก็ไม่รู้เขาเรียกว่าผ้าอะไร แต่ของแก้มเรียกว่าผ้าเก็บความมันหรือเก็บน้ำยาส่วนเกินนะคะ ก็เหมือนผ้าเช็ดแว่นค่ะ พวกเช็ดหน้าจอ ค่ะ เดี๋ยวเราก็เก็บส่วนเกินเขาหน่อย เคลียร์เขาหน่อยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราดูแลบำรุงเขา อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ที่เราเริ่มใช้เขาเลยเนี่ย มันก็จะคงสภาพประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแก้มขอเข้าเรื่องนิดนึงนะคะ เนื่องจากมีลูกค้าที่เคลือบแก้วกับเราหลายท่านนะคะ สอบถามเข้ามาว่าที่ร้านเราเนี่ยเคลือบแก้วเนี่ยบำรุงภายในด้วยไหม เคลือบภายในไหมคอนโซลไหม เพราะว่าร้านอื่นเขาทำนี้แก้มอธิบายให้ฟังเลยนะคะว่า แก้วเนี่ยมันเป็นสารแข็งคือสารซิลิก้านะคะ มันไม่สามารถที่จะเอามาทาเบาะหนังหรือคอนโซลรถเราแบบนี้ได้นะคะ ถ้าทาได้ ให้คุณลูกค้า จำไว้เลยแล้วกันนะคะ ว่าแก้มจะบอกว่า มันจะถูกล็อกไว้ ล็อกไว้ก็คือเราเคลือบสารแข็งอะบนเบาะ ทีนี้เราจะบำรุงมันยังไงอะ มันเข้าก็ไม่ได้ มันออกก็ไม่ได้ แล้วมันก็จะมีผลเสียในอนาคตข้างหน้าก็คือว่ามันจะแตกลายงานนั่นเองนะคะ แล้วก็มันก็จะเป็นเหนียวเหนียวนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่ได้พูดขึ้นมาเองนะคะ มีลูกค้าโทรเข้ามาปรึกษาว่า หนูไปทำเคลือบแก้วร้านนี้มา เขาพ่นภายในให้พี่แรกๆมันสวยดีนะมันดำแต่หนูใช้ไปประมาณ 6-7 เดือนคอนโซลหนูมันเหนียว แล้วก็เช็ดก็ไม่ได้มันจะเป็นแบบฝุ่นติดๆอะค่ะโดนน้ำเนี่ย พูดง่ายๆเลยค่ะ ผ้ามันไม่ไปเลยอะโดนผ้าแล้วมันก็จะเป็นยับๆอะค่ะคอนโซลเสียแล้วก็ต้องไปเสียเงินเนี่ยเปลี่ยนคอนโซลใหม่ อย่างเงี้ยก็ไม่คุ้มเลยนะคะอันนี้เกิดขึ้นจริงนะคะอันเนี้ย ถ้าที่ไหนบอกว่าเคลือบแก้วภายในด้วยเนี่ย แก้มบอกเลยว่ามันทำไม่ได้นะคะ เราควรบำรุงเขาอย่างต่อเนื่องให้เปรียบเทียบเหมือนผิวหนังเรานะคะเวลาที่เราทาโลชั่นหรือเราอาบน้ำเนี่ยโลชั่นเราก็ถูกล้างออกมันก็ผิวมันก็จะขาดความชุ่มชื่นนะคะเราก็บำรุงเขาใหม่เบาะหนังก็เช่นกัน ดูแลแบบนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมรักรถแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูแลเขาตั้งแต่เราเริ่มใช้เขาดีไหมคะวันนี้แก้มก็มาเท่านี้ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาเรื่องเคลือบแก้วด้วยแล้วก็วิธีรักษาเบาะรถยนต์เบาะหนังของเราตั้งแต่เราเริ่มใช้งานนะคะวันนี้แก้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ